สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ KAG GAMER Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอยู่กับเกม FIFA ONLINE สี่ นะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นมันนานแล้วก็เลยอยากจะกลับมาเล่นนะครับ ยังไงก็ใครที่ผ่านแวะผ่านมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
พอดีว่าเพิ่งกลับมาเริ่มเล่นนะ เคยเล่นนานแล้วนะ FIFA นะ เวลก็สามสิบมั้งถ้าไม่ผิด ว่าแหละสามเจ็ด เปิดแพ็คก่อนระหว่างรอ ไปเป้ สิบเอ็ดล้านเอง อุ้ยใครอะ มาชิซิน ไม่รู้ มีปังปังสักตัวไหมอะ ฟ้องเลอเบิร์ฟฟ้องเดอฟอร์ไม่ใช่ใช่ไหม หน้าตีบวกว่ะสเตอร์ลิง โลโก้บังหรือเปล่า บวกดีไหมอะ มาประเดิมเลย คูลิบารีบวกสี่ ติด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  โอ้ย พอเจอมาก็ แตกเลยว่ะ เออ โถ่เอ้ย เสียตังค์โดยใช่เหตุ ความโลภบังตาทุกคน ไม่น่าโลภเลย เอาคืนอ่ะ อ่ะแตกติดแตกติดมันติดมามาละไปคูณสี่ โอ้ย เริ่มมาก็ไม่ดีเลยว่ะ อะไรวะ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห เสียไปเกือบร้อยล้านอ่ะ หัวร้อนเริ่มมาก็หัวร้อนแล้วเนี่ย พอนะเลิกเลิก ไม่ตีละ ไม่ตีละ
ไม่ตีละ
ตีบวกตีบวกห้าเดม บวกสี่มันยังแตกเลยอะ เป็นพวกกูรีบารี่อ่ะ เนี่ย อืม หายไปเลย มันสูตรอะ ไปที่ โอ้ยติดเถอะติดติด มืดไปสองทีแล้วอ่ะ อืม ถูกห้าเลยปะวะ โลภมากนะครู